กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เสียงแหบไปหน่อยนะฮะ กราบขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนื่องจาก นอนเพิ่งตื่นนะครับผม <laughs> นอนเพิ่งตื่นนอนกลางวันนะครับ แก่แล้วนะครับผม จะห้าสิบแล้วเอ๊ะคือว่าแก่ยังนะฮะ <laughs> จะห้าสิบเกือบห้าสิบแล้วนะฮะ วันนี้ ขอใช้ชื่อคลิปว่ารวมฮิตหล่อโบราณนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็มีหล่อโบราณหลักๆเลยก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งก็มีแบบได้มาใหม่ น่าจะหลายรายการอยู่นะครับ เอฟ ซี ได้มาใหม่หลายรายการก็เอามารวมฮิตนะครับ เอามารวมฮิตนะครับ ได้มาเหมามาก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ก็เลยอ่ะเอามาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เอฟ ซี เอาองค์ละ สองพัน ทุกองค์นะฮะ องค์ละ สองพัน ทุกรายการเลยนะครับหนึ่งแถมหนึ่งอ่าหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ องค์ละ สองพัน หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะครับ เอาองค์เดียวก็ สองพัน นะครับ เอาสององค์ก็ สองพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหล่อโบราณอ่ะที่ไม่ใช่หล่อโบราณก็มีนี่นะฮะพระปิดตานะผง คุกลักอะไรต่างๆนะนี่ฮะผงใบลานผงคุกลักนะครับ แล้วก็นี่ฮะเขานะฮะ หลายๆองค์บอกได้เลยว่าถ้าจับคู่ปุ๊บเนี่ย องค์เหลือองค์ละพันเนี่ยผมก็ขาดทุนแน่นอนนะครับ หลายๆองค์นะฮะเกินครึ่งนะครับ เพราะอย่างอ่ะอย่างเต่าเนี่ยซื้ออาจารย์ออสมาเกือบเกือบ สองพัน นะผมเอามาเปิด สามพันห้าร้อย สี่พัน นะครับ กะว่าสัก สามพัน ก็จะขายนะครับ หรือ สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับผมมีมาต่อกัน สองพัน ผมไม่ได้ขายนะ นะครับผมวันนี้เอามาให้ สองพัน แต่ว่าเอามาเหมือนเหมือนมาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี เอามาดึงหน้าพระเอามาจับคู่นะครับ เอฟ ซี นะฮะยังไงก็ขาดทุนนะครับพญาเต่าเรือน องค์นี้นะครับ สิบห้าทับสิบห้า นะครับ เนื้อเขียวปัดนะ นะครับผมแท้ดูง่ายสบายตาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนื้อเขียวมากๆนะ นี่นะครับ เอาไปเลยวันนี้องค์ละ สองพัน หนึ่งแถมหนึ่ง นะครับหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ องค์นี้ฮะแล้วก็อ่ะเนี่ยมาดูนะครับ เขาควายแกะพิฆเนศอลังการงานสร้างนี่ ไปเดินสนามหาซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับศิลปะเอาแค่ค่าแกะก็ไม่น่าจะได้กันแล้วล่ะครับผมแค่หาเขา มาแกะอะไรเงี้ยนะครับนี่ผมก็ซื้อมาพันกว่านะ เหยียบสองพันเหมือนกันแหละนะครับ เอฟ ซี เห็นด้วยความชอบศิลปะอยากหาอะไรแบบแปลกๆมาให้ เอฟ ซี นะครับอยากหาอะไรแปลกๆสวยงามมา เอฟ ซี นะผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับก็พอมีอายุอยู่นะครับ เอฟ ซี นะเอา สองพัน หนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับพระปิดตาเก่าๆ ก็ไม่รู้ที่หรอกครับนะบางคนก็ตีเป็นผัดปิดตาสังฆจายหลวงพ่อขอมบางคนก็บอกว่าหลวงพ่อกลวยนะครับบางคนตีแบบโหเนื้อหาขนาดนี้ต้องตีนู่นนะฮะ หลวงพ่อเงินไปอะไรไปนู่นนะฮะแต่ผมดูนะ ยังยังไงก็พระก่อน สองพันห้าร้อย นะจะยุคไหนเท่านั้นเองนะเนี่ยเนื้อหาความเก่าๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเขาไม่ได้แบบเหมือนทั่วไปที่เหลืองๆที่แบบสดๆอ่ะ นะครับเนี่ยดูหล่อโบราณนะครับผม เนี่ย นะครับ เก่ามากๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะทรงคุณค่าเลยนะครับผมขาดทุนแน่นอนนะซื้อมาพันกว่าบาทนะครับอันนี้นะครับผม เนี่ยอันนี้ก็ซื้อมาแพงนะเห็นเป็นผงคุกลักพิมพ์ปั้นนะครับเนี่ย เอาโปรโมชั่นนะครับ เอฟ ซี นะถือว่าหยุดไปวันนึงก็หาแบบของมากระตุ้นเอ่อ เอฟ ซี นะเอาหาของมากระตุ้น เอฟ ซี ได้ว่ามีการซื้อการขายกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ที่ผ่านมาก็ หลายๆคลิปก่อนนี้ก็ขายดีทุกคลิปนะขายดีทุกคลิปนะครับ เอฟ ซี นะฮะได้การตอบรับ ที่ดีจาก เอฟ ซี นะฮะอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะฮะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่ ซื้อขายกันประจำเลยซื้อกันประจำนะครับผม ก็ ไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่สบายใจกันนะฮะ <laughs> ทุกท่านเลยจริงๆผมอยากเอ่ยชื่อนะท่านนั้นท่านนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เข้าใจหรอกครับในโลกโซเชียลนะครับเราไปเอ่ยชื่อเนี่ยเดี๋ยวจะ ผ่านไม่กลับมาซื้อกันนะฮะ <laughs> บางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่าหลบภรรยามา <laughs> หลบภรรยามาก็ไม่รู้ทำไมต้องกลัวด้วย <laughs> เหมือนผมนะฮะขนาดซื้อของมาขายยังยังกลัวเมียเลย <laughs> หรือเอ้ยบางทีเราซื้อของแพงไปอะไรไปแล้วมาขายขาดทุนอะไรเงี้ยนะกลัวเมียบ่น <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะนี่ฮะเขาเรียกว่าสัญชาตญาณลูกผู้ชายที่แท้จริง <laughs> อย่าเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะฮะนอนอยู่นะพูดได้นะครับรอนอนอยู่ในห้องนะ ครับผมถัดมานะครับนี่นะครับก็นี่ฮะ มีการขาดทุนเหมือนกันถ้าจับคู่นะเพราะว่าผมก็ซื้อมาเกือบ สองพัน นะครับเนี่ยเนื้อขาเก่าๆอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี บางที เอฟ ซี เอ้ยทำไมมาขายขาดได้อะไรเงี้ย ขาดแล้วคือขาดจริงๆนะเพราะ เอฟ ซี เพราะว่ายังไงฮะ บางทีเราซื้อรวมมาแล้วถั่วเนี่ยนะครับ เอฟ ซี สมมุติอะอย่างที่ผมอธิบายบ่อยๆสมมติคู่หนึ่งอะทุน สามพัน องค์หนึ่งอ้าวขายไปแล้ว สามพัน สองพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะที่เหลือก็เหมือนกับเออทุนน้อยหรือว่า เอ่อนั่นแล้วนะครับ เอฟ ซี นะทุนน้อยหรือว่าแทบไม่มีทุนแล้วนะครับนี่นะครับ แต่บางองค์ก็คืออยู่เป็นคู่เลยก็มีนะ คือติดมือกันทั้งคู่นะครับผมนั่นแหละฮะ พระบางองค์แบบอยู่นานๆนะเอามานี่มาเปิดราคาแบบ เช่นว่า อาจจะเคยเปิดราคาถูกแล้วมาเปิดแพงอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เอฟ ซี ก็แล้วแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมนะฮะ แต่สถานการณ์เนี่ยอย่างเงี้ยผม โอ้โหหาซื้อไม่ได้หรอกครับราคาอย่างเงี้ยพันหนึ่งไปเดินผมกล้าพูดได้เลยนะพันพันกว่าสองพันเนี่ยไปเดินอาจจะเจอนะแต่ว่าเมื่อถั่วเฉลี่ยแล้วจับคู่ สองพัน จะเหลือองค์ละพันเนี่ยผมว่าหาซื้อไม่ได้นะฮะพระเก่าๆอย่างนี้นะฮะปิดตานะครับผมเนื้อออกสำริดแดงนะครับ เอฟ ซี นะครับเนื้อออกสำริดแดงนะครับเนี่ยเก่าอย่างนี้นะ ปึ๊กเลยนะเอา สองพันหนึ่ง แถมหนึ่งนะครับ เนี่ยนี่นี่ก็สำริดชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะครับสำริดชัดเจนเลยนะฮะ หาไม่ได้นะ ดูได้เลยนะผมกล้าท้าได้เลยเนี่ย เนี่ย ไปเดินสนามไม่เจอหรอกครับ เอฟ ซี นะฮะ องค์ละพันพันกว่าบาทเนี่ยผมว่ายังแทบหาไม่เจอนะส่วนใหญ่เห็นเจอนะเปิดกัน สามพัน สี่พัน อย่างนี้นะ เพราะว่าเป็นของของเก่านะเป็นของเก่านะครับเนี่ยทีก็ไม่ค่อยรู้ที่นะฮะบางคนก็ เห็นเป็นปิดตาเนื้ออย่างนี้ก็โน่นนะฮะ ไปกันลงสายใต้อย่างเดียวเลยนะฮะ ครับผม แล้วก็มาอันนี้นะครับผม ปิดตาโอ้โหไม่ ผมนี่ซื้อมาแพงจริงๆองค์นี้นะครับผมกะจะขายสักสามพันนะ ไม่มีคนมาต่อมีมาต่อกันพันกว่าบาทไม่เกินสองพันเนี่ย นะฮะยอมเลยนะอันนี้ต้องยอมเลยนะฮะเนี่ยเอามาดึงหน้าพระนะครับเป็นไม้แกะนะฮะลงรักนะรักแดงแป๊ดนะเก่าๆนะ ใส่ต้องไปขายในกลุ่มคนชอบเครื่องรางรักเก่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่เป็นไรนะวันนี้เอามา สองพันหนึ่ง แถมหนึ่งกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยน่าโดนมากเลยน่าโดนนะ เนี่ยน่าโดนกันมากเลยนะความเก่านะ ครับเป็นไม้แกะนะครับ เอฟ ซี นะสมมุติว่าพันหนึ่งเนี่ยถั่วเฉลี่ยพันหนึ่งเนี่ยนะเอาไปคู่เนี่ยองค์ละพันเนี่ย ค่าแกะยังไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหนะ เอฟ ซี นะครับผม ลำโบราณจริงๆเลยปิดตาไม้แกะเก่านะครับผม สองพันหนึ่ง แถมหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะโอ้มีหลายรายการนะถ้าถั่วเฉลี่ยของละพันนี่ไม่ได้หรอกครับเนี่ยนะครับผม นี่ นะฮะ พระอุปคุตนะครับผมหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพิมพ์ยอดนิยมเลยนะครับผมเจอทั่วไปเนี่ยเปิดกัน สองพัน สองพันห้าร้อย นะสวยๆเนื้อจัดๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะตามสนามมันนะครับ เอฟ ซี ยังต่ำเนี่ยยังหาซื้อได้เนี่ยก็ต้องมีพัน พันหน่อยๆพันห้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ความแท้ดูง่ายนะครับผม นะ เอามาโปรโมชั่นเอามาแบบดึง ดึงลูกค้าดึง เอฟ ซี กันนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ นี่นะฮะ นี่เหมือนกันนะครับผมเนี่ย เนี่ยวันนี้ผมยอมแล้วเนี่ยนะฮะสองพันหนึ่งแถมหนึ่งนะตัวเฉลี่ยของเราพันเนี่ย เอฟ ซี ดูนะดูความแบบคลาสสิกดูความเป็นสำริดของเขานะ เนี่ยเขาเป็นที่ไหนเนี่ยผมไม่รู้จริงนะดูสำริดเขาแน่นมากสำริดจากเนื้อในนะ เนื้อแท้นะไม่ใช่แบบของมาทำผิวลมผิวนะครับ เอฟ ซี เนี่ยผิวที่เปิดนะเนี่ยเขาเปิดเขายังแบบดำอมแดงเรื่อยๆนะโอ้โหนะ เนี่ย เจอวันนั้นเนี่ยไม่สวยขนาดนี้เปิดกัน สี่พัน ห้าพัน นะ ตามสนามเนี่ยนะครับ เอฟ ซี นะเนี่ยผมซื้อมาจาก เอเนี่ยจำได้เลยเนี่ย เพชรบูรณ์เนี่ย ฟิตเขาตั้งนานนะ ของบางอย่างอย่างว่าแหละอยู่ที่อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะไม่ใช่ว่าผมชอบแล้ว เอฟ ซี จะชอบนะ เหมือนพระสิ่งที่เห็นแบบ ตามเซียนต่างๆเขาอยู่ตามตู้ตามโรงหนังสือกันเต็มนะนะไม่ใช่ว่า ทำไมเขาขายไม่ได้ทุกองก็ก็เหมือนกันแหละครับ เอฟ ซี พระเนี่ยพระเครื่องไม่ใช่ของจำเป็นไง นะพระเครื่องไม่ใช่ของจำเป็นนะไม่ใช่แบบเหมือนกะปิน้ำปลาไปไหนก็ซื้อกันได้นะเอามาทำกับข้าวกันได้นะครับผมต้องความชอบจริงๆนะฮะ นักสะสมชอบรักชอบสะสมกันนะ เอฟ ซี นะฮะเพราะนั้นบางที ของถูกถูกแค่ไหน ถ้า เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้ออ่านะครับแพงแค่ไหนถ้าเขาชอบเขาก็ซื้อนี่นะครับผมแต่ก็มีบางท่านแบบโอ้ชอบแต่ งบประมาณน้อยนะครับผมงบประมาณน้อยนะครับก็เนี่ยฮะถึงได้เกิดคลิป อ่าหนึ่งแถมหนึ่งเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะเกิดการลดลดราคากันขึ้นนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่ นะฮะเหรียญหล่อเก่าๆนะครับไม่ดูที่นะครับผม ดูที่เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนื้อเขียวๆสนิมขุมแดงๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะข้างหลังนี่คือแบบหล่อได้ชัดเจนแล้วมีรอยเหนอะรอย ตามพื้นเหรียญนะเหมือนพระพวกอาจารย์แจ๊ะห้วยเขนอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเนี่ย หล่ออาจจะไม่สวยนะครับผมนี่ผมจำไม่ได้ผมเปิดเท่าไหร่นะจะเปิดเคยเปิด สามพันห้าร้อย สี่พัน อ่ะนะวันนี้เอา สองพัน แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ถัดมานี่พระใกล้บ้านเลยแถวแถว กำแพงนะ หลวงพ่อขำ นะนี่นะครับผม สภาพแบบ เหมือนกับเขาเป็นพระกุนะเหมือนคาบกรุนะครับเหมือนคาบกรุ นะครับเหมือนมีคาบกรุนะครับนี่นะฮะเหมือนมีคาบกรุ แล้วก็ผ่านการใช้การสัมผัสนะก็เปิดหน่อยนะครับผม นี่นะฮะ อ่านะครับ เอฟ ซี ครับ ทักกันมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ มีหลวงปู่สุขเนื้อสำริดอีกเหมือนกันนะครับหลวงปู่สุขฤทธิ์นะฮะพิมพ์คู่เลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็น่าจะลงวันไปหลายครั้งแล้วนะครับผมมาไม่โดนกันสักทีเลย อ่ะตรงนี้นะฮะซื้อมาจากโคราชเนี่ยจำได้เลยนะครับจำได้เลยนะฮะ สุขเนี่ยหลังมีจานด้วยนะครับผม ลึกซึ้งเลยนะฮะนี่ สำริดแน่นๆลึกซึ้งเลยนะครับ แล้วก็มี เอ่อ นี่ฮะอันนี้ที่ผมแบบบอกไปองค์ละ สามพัน กับ สองพันห้าร้อย นี่นะครับอันนี้สวยนะครับนี่สวยนะวันนี้เอามา สองพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะอันนี้ขาดอยู่แล้วนะครับอันนี้เอาซื้อมาตัวเฉลี่ยนี้คู่นี้ผมน่าจะเอามาเกือบเกือบ สามพัน นะครับเกือบเกือบ สามพัน ไม่เป็นไรนะเอามาดึงเผื่อจับคู่นะครับผมก็นี่นะฮะ การค้าขายก็ธรรมดานะครับเอามาดึงหน้าพระนะครับ เนี่ยอันนี้เพิ่งลงไปคลิปเดียวนะครับแต่ว่า อยากจะมาลงเอามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี จะได้จับคู่กันนะครับ นะ นะครับหลวงปู่ศุขนะครับเนื้อตะกั่วนะฮะประหลอดบงๆเลยนะครับแล้วก็นี่นะฮะ พิมพ์ตัดชิดนะครับผม สภาพช้ำๆใช้ๆหน่อยนะครับนี่ ประหลอดบงๆเหมือนกันนะครับผม ไป สองพันหนึ่ง แถมหนึ่งกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ หาเงินมาหมุนซื้อของใหม่กันนะครับ เอฟ ซี นะหาเงินมาหมุนซื้อของใหม่กันนะครับ ถัดไปนะครับแถวล่างก็เป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินทั้งหมดเลยนะครับหลวงพ่อเงินทั้งหมดเลยนะฮะมี เก่าบ้างใหม่บ้างนะครับผมมีอย่างเงี้ยน่าจะลงหลายคลิปแล้ว สองสาม คลิปไปแล้วนะครับพิมพ์นิยมหนักสองบาทนะเป็นแต่ก่อนก็ต้องขายกัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะ นะครับอันนี้เขาก็ผิวเปิดสภาพใช้หน่อยนะครับพิมพ์นิยมหนักสองบาทนะครับพิมพ์นิยมหนักสองบาทแท้ดูง่ายๆสบายตาอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้โปรจัดโปรนะครับผมนี่ฮะ เนี่ยพระเนี่ยพระอย่างเงี้ยเขาใช้นะถ้าไม่ตั้งหน้ารถก็ใส่กรอบนะดูกระแสความเก่าของโลหะนะฮะดูเนี่ยครับผมเนี่ยคราบใคร ผ่านการใช้นะครับผมเนี่ยถ้าไม่เป็นพระตั้งหน้ารถมาก่อนก็ คือเขาต้องแบบใส่กรอบนะคล้องเลยนะใส่ใส่ใส่กระเช้าอะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดูความล้ำลึกนะดูเนื้อหานะครับเนี่ย จริงๆพระแบบนี้เราดึงรอเวลาเนี่ยก็น่าจะขายได้นะ รอสายตรงมาชอบนะ สี่พัน ห้าพัน พอพระไม่ได้ขายก็ง่ายนะดูคราบใครนะ ภาพใครที่ว่าเก่าเก็บตามซอก เอฟ ซี นะ ดูนะครับ เนื้อเขียวนะ เอฟ ซี เนื้อเขียวปัดเลยนะครับนี่ ถัดมาอันนี้ก็ลง ถี่ๆแล้วเหมือนกันนะผมว่าสองสามคลิปนะฮะสามชายพิมพ์โบราณนะพิมพ์โบราณช่างชาวบ้านนะครับผมเนื้อหาจี๊ดโดนใจอันนี้ผมซื้อมาแพงเลยนะฮะเห็นแล้วอดใจไม่ได้นะน่าจะซื้อมาจากเพชรบูรณ์นะครับผมนี่นะ วันนี้ก็เอามาโปรกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะมาโปรกันเลยนะครับนี่ นะไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับสนิมแดงๆเนื้อเปิดเขียวๆแบบนี้เนื้อเขียวมากนะครับเนื้อออกแบบเขียวแบบทองดอกบวบนะครับ เอฟ ซี นะฮะ วันนี้หาซื้อไม่ได้นะครับราคานี้นะครับผมเอาไปเลยนะครับ สองพันหนึ่ง แถมหนึ่ง วันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ นี่น่าจะได้มาใหม่นะเหมามาใหม่นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะขี้ตาสามชายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เอาไปเปิดใหม่องค์ละเอามาเปิดแบบโชว์ดีๆถ่ายรูปโชว์ดีเนี่ยองค์ละ สามพัน สี่พัน ก็ขายได้นะครับผมแต่วันนี้ผมเอามาโปรใหม่ดึงหน้าพระนะครับเอามาโปรโปรโมชั่นดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี นะครับ โปรโมชั่นดึงหน้าพระเลยนะครับเนี่ยความโบราณโบราณนะฐานจะจะยื่นๆออกไปแปลกๆเลยนะ หน้าใหม่ของวงการเลยนะเนี่ยบอกได้เลยนะครับหน้าใหม่ของวงการเลยนี่นะครับผมใต้ฐานตรงนี้นะครับ จุดแตกต่างทั้งองค์นะครับจุดแตกต่างทั้งองค์นะครับผม นี่นะ สองพันหนึ่งแถมหนึ่ง นะครับ เอฟ ซี ครับ สองพันหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะครับ ถัดมา ห้าชายนะพิมพ์พิดาห้าชายหล่อไม่สวยแต่คลาสสิกนะฮะ สนิมแดงคุมทั้งองค์เลยนะครับเนื้อกับเขาเรียกว่า พระบูชาพระ รัชกาลเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะครับผม นี่นะฮะ ห้าชายนะ จะมีจานด้วยนี่นะฮะมีจานอยู่นิดนึงนะน่าจะเหลืออยู่รายการเดียวแล้วมั้งเนี่ยองค์ที่ว่ามีจานเนี่ยนะครับ จานสองตำแหน่งสองจุดเลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่ โอ้โหนี่โปรหนักๆอย่างนี้ต้อง ห้ามพลาดเลยนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับ หนึ่งแถมหนึ่งนะองค์ละ สองพัน หนึ่งแถมหนึ่งถัวเฉลี่ยคือองค์ละพันนะครับผมพระนี่เกรดหน้าพระที่เอามาให้นั่นนี่ เอฟ ซี บอกตรงว่า ไปหาซื้อกันไม่ได้หรอกครับ นะเดินสนาม หาซื้อกันองค์องค์ละพันไม่มีทางได้นะครับ เอฟ ซี ครับ ถัดมานะครับพิมพ์นิยมนะครับ เอฟ ซี นี่นะ น่าจะมีมาองค์เดียวเลยมั้งเนี่ยพิมพ์น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผม นิยมนะนี่นะครับผม นี่มีตาพระอินทร์ด้วยนะครับผม นะไม่เป็นต้องตีนิยมเอนะเนี่ย ตาพระอินทร์เห็นลางๆนะครับ เอฟ ซี นะเห็นลายๆเนี่ยนะครับผมก็ถือค่อนข้างชัดนะไม่ลายหรอกนะครับ เอฟ ซี นะนี่ ครับ พิมพ์นิยม เอ นะครับ โอ้โหน่ารักน่ารักมากๆนะครับ เอฟ ซี นะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับผมตามซอกนะครับ จิตจัดนะจิตจัดทุกองค์วันนี้นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมนะฮะ บางทีองค์ไหนผมก็จำไม่ได้แหละครับว่าอันไหนใหม่อันไหนเก่านะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ถัดมานี่ผิวกรุนะ อันนี้เคยขายไปน่าจะองค์ละสามคู่ละห้านะแต่อันเนี้ยคือ เนี่ย ตกนะแล้วหน้าผากเขา ก็โดนพื้นนะครับผม นี่นะเขาก็จะมีร่อนนิดๆนะครับผม นี่นะฮะ เนี่ยให้เห็นเนื้อในนะเป็นว่าเป็นโลหะทองผสมแน่นอนนะครับ เนื้อในเป็นโลหะทองผสมแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็กุเจดีนะครับผมกุเจดีเลยนะครับชัดเจนเลยนะคาบกุคาบไข่เนี่ยนะฮะ น่ารักสุดๆเลยนะครับนี่ฮะ เป็นพระที่แท้ดูง่ายสบายตานะครับผม ราคานี้ถือว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะจะมีตำหนินิดนึงตรงหน้าผากเนี่ยนะครับ ถือว่า เป็นการโชว์เนื้อเลยโชว์เนื้อในเลยนะครับเป็นการโชว์เนื้อในนะครับโชว์เนื้อในเลยนะครับ เอาไปองค์ละ สองพัน นะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับถัวเฉลี่ยองค์ละพันนะครับหาซื้อกันไม่ได้นะครับหาซื้อกันไม่ได้นะครับผม ถัดมานะครับ อันนี้น่าจะใหม่นะ พิมพ์ขี้ตา สามชายอ่า สามชายนะตีลงสามชายตีพิมพ์โบราณก็ได้นะครับผมตีพิมพ์โบราณช่างชาวบ้านก็ได้นะครับนี่ นะครับ หลังดูหลังดูอะไรเขาจะแปลกๆนะดูพิมพ์เขาจะแปลกๆนะดูริ้วจีวงจีวรดูหลังเขาดูแบบดูชะลูดชะลูดนะครับผม จะดูแปลกๆนะครับผมคนที่เห็นหลวงพ่อเงินบ่อยๆจะรู้สึกว่าเอาองค์นี้ทำไมแบบพิมพ์ดูแปลกๆนะ นะครับพิมพ์ดูแปลกๆนะครับนี่ หน้าใหม่ของวงการเลยนะครับผมนี่นะฮะความความหล่อโบราณนี่นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ แดงเดิมคืออาจจะมีเม็ดแร่หรือเปล่าแล้วหลุดออกไปนะฮะ นี่นะครับโบเลยนะครับผม หล่อไม่เต็มก็ธรรมดาแหละครับนะ การหล่อไม่เต็มนะเพราะเขาบอกว่าก่อนนี้คือ หล่อเนี่ย หล่อเขาหล่อทิ่มหัวแบบนี้นะครับผมเพราะนั้นแบบการที่ ทองจะไหลไปเต็มเนี่ยอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับผมนะก็เอาตามพูดตามที่เขาพูดกันมาแหละนะครับ เอฟ ซี นะครับนะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถูกใจไม่ถูกใจก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็คุยกันไปนะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับนี่ใต้ฐานนะครับใต้ฐานนะครับ นี่ นี่นะเสียงแหบหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะ ตื่นนอนปั๊บมาทำเลยนะครับผม <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต้องเดินทางหน่อยนะแล้วอาจจะเอามาลงแบบค่ำๆเอานะครับผมนะสุดท้ายนะครับสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับห้วยเขนเนื้อเขียวๆกันเลยนะครับผมนะเขาน่าจะผ่าปัดขัดมาหน่อยนะเอาปัดเขาขัดมาเนื้อก็ยังดูแบบเหมือนกับสว่างอยู่นะครับนี่นะฮะแต่เนื้อเขียวได้ใจนะพิมพ์ทรงคมชัดลึกนะ นะครับใหญ่ล่ำเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะครับผมถ้าแบบผิวเดิมๆก็เอามาขายราคาอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เอฟ ซี นะ อันนี้ก็ต้องรอผิวกลับนะครับรอผิวกลับนะครับผมนี่ฮะ มีร่องน้ำชัดเจนนะครับใต้ฐานนะครับ ห้วยเขนนะครับ พิมพ์ A นะพิมพ์ A เลยนะพิมพ์ใหญ่ A นะครับผม นะ ปกติจำไม่ได้แล้วเปิดเท่าไหร่นะวันนี้เอาองค์ละ สองพัน นะครับหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยจับคู่ไปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ถ้าบางทีท่านใดแบบ เลือกองค์นึงอีกองค์ภาคอะไรเงี้ย นะครับผม ก็ อย่าโกรธกันนะ เอฟ ซี นะฮะ <laughs> อย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับผมแล้วก็ถือว่าอยู่ในวงการนะฮะคนชอบพระเครื่องเหมือนกันนะครับผม นะฮะ ก็ขอให้จับคู่กันได้ทุกคนนะฮะจับคู่ในทุกคนเลยนะฮะ สองพัน สองพัน สองพันนะฮะผมจะได้หาเงินนะฮะ ไปหมุนซื้อของใหม่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ <laughs> เนี่ยสุดท้ายโชว์นี่มันนะครับผมเนี่ย ใครมาก่อนก็ได้ก่อนไปนะครับ เอฟ ซี นะใครมาก่อนก็ได้ก่อนไปนะครับ นี่นะ หาไม่ได้หรอกครับนะซื้อข้างนอกเนี่ยไปเจอนะครับเปิดกันดีไม่ดีเกิดเปิดกันเป็นหมื่นอะนะเนื้ออย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะเนื้ออย่างเงี้ย อ่า ครับ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยยี่สิบนาทีแล้วนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ